Al karısı ปีศาจหญิงแดงฆ่าแม่ลูกอ่อน หากคุณเพิ่งคลอดลูกในคืนเดือนดับ หากบ้านของคุณเงียบเกินไปในยามค่ำ และหากคุณได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบชื่อลูกของคุณ จากมุมมืด จงอย่าหันไป เพราะ Al karısı ปีศาจหญิงแดงกำลังเฝ้าดูอยู่ Al karısı แปลตรงตัวว่า ผู้หญิงแดง ปีศาจในตำนานของชาวตุรกีภาคตะวันออกและเอเชียกลาง ตามความเชื่อโบราณ เธอคือวิญญาณหญิงที่เสียชีวิตตอนคลอดลูก วิญญาณนั้นกลายเป็นปีศาจที่ตามหลอกหลอนแม่ลูกอ่อน เธอสวมเสื้อคลุมสีแดง ผมยาวรุงรัง ตาแดงฉาน และมักปรากฏตัวในช่วงกลางคืนในบ้านของผู้หญิงที่เพิ่งคลอดบุตร Al karısı จะคลานไปข้างๆเตียง กระซิบชื่อเด็ก ก่อนจะขโมยลมหายใจ หรือกินหัวใจทารก ขณะนอนหลับ มีบันทึกเรื่องเล่าในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้เมืองคาส หญิงสาวชื่อไอเซล เพิ่งคลอดลูกชายคนแรกชื่อว่าเอเรน คืนแรกหลังคลอดเธอหลับลึกด้วยความเหนื่อย พ่อแม่ของเธอเฝ้าอยู่ข้างห้อง แต่ไม่มีใครเห็นผิดปกติ จนกระทั่งเช้า เธอตื่นขึ้นมากรีดร้อง เมื่อพบลูกชายตัวแข็งเย็นในเปล ไม่มีบาดแผล ไม่มีเลือด ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงขนนกสีแดงสามเส้น วางไว้ที่หมอน ผู้เฒ่าในหมู่บ้านพูดเบาๆว่า มันคือ Al karısı เรื่องราวของ Al karısı ไม่ได้จบในตำนานโบราณเท่านั้น ในเมืองเอซูรุม มีบันทึกทางอินเทอร์เน็ตเมื่อปี สองพันสิบสอง หญิงสาวชื่อเลลา ได้โพสต์ในฟอรัมแม่และเด็ก เธออ้างว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบในกล้อง baby monitor ตอนตีสาม เอคิน เอคิน ชื่อลูกชายวัยเจ็ดวันของเธอ กล้องจับภาพเงาผู้หญิงผมยาวในชุดแดง เดินผ่านหน้าประตูเด็กช้าๆ แต่เมื่อวิ่งไปดู ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากลูกของเธอที่ร้องไม่หยุด เลลาย้ายบ้านภายในอาทิตย์นั้น เธอไม่เคยได้ยินเสียงนั้นอีกเลย แต่ลูกของเธอไม่เคยยิ้มอีกเลย หลังจากคืนนั้น นักมนุษยวิทยาตีความว่า Al karısı เป็นภาพแทนของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดในวัฒนธรรมดั้งเดิม หญิงที่อยู่ลำพังหลังคลอด อ่อนแอและกลัวการสูญเสีย จึงมีปีศาจในตำนานที่คอยเตือนให้คนในบ้านคอยดูแลกันในช่วงเวลาเปราะบางนั้น แต่ในอีกแง่หนึ่ง หลายคนยังคงเชื่อว่าเธอมีอยู่จริง และเสียงในกล้องเด็กที่ไม่มีใครพูด เงาผู้หญิงผมยาวที่กล้องวงจรปิดจับได้ชั่วครู่ในโรงพยาบาลคลอด นั่นคือหลักฐานที่ Al karısı ยังวนเวียนอยู่ในโลกปัจจุบัน หากคุณมีลูกอ่อน อย่าปล่อยให้เขานอนคนเดียวในคืนแรกของชีวิต อย่าให้ห้องเงียบเกินไป และถ้ามีเสียงกระซิบชื่อเด็กจากมุมมืดของบ้าน อย่าหันไปมอง อย่าเผลอตอบรับ เพราะบางทีคำว่าแม่ที่คุณได้ยิน อาจไม่ได้ออกมาจากลูกของคุณเลย